สุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมไปอยู่กับเกม Ib นะครับ เราจะมาอยู่ช่วงประสบการณ์ค้นแขน Stand up What does the fox say? <laughs> เข้าเกมมา เล่นต่อจากเดิม วู้ฮู้ วิ่งเล่น หลังจากคราวที่แล้วก็มาถึงที่จุดนี้นะครับ เราไปตรงนี้ก่อนไม่อ่าน นะจ๊ะ What does Goblin birds is left hand แขนซ้าย Goblin with right hand แขนซ้ายแขนขวา Goblin with groom Goblin with อ๋อแขนของนี้ วางเลย What the โอ้ยในเสียงจะขออภัยนะครับ A planet of coffee and cake เป็นภาพวาดเกี่ยวกับกาแฟก็เค้กนะครับ วันนี้ผมจะอ่านภาษาอังกฤษด้วยกัน เฮ้ย อะไรเอ้ยเจ้า เย่อะไรกันนะ ทำไมตาเนี่ยมัน โฟเนี่ยตอนวะตามันแดงปะ Adjust this long eye and have comfort เอายาหยอดตาเหรอ อาจจะ What A painting of a girl เป็นภาพของผู้หญิง A painting of some large eyes เป็นน้ำแข็งใหญ่ มองไม่ค่อยออก A devil in the snake eye ตามันหายไป โอ้โห โอเค คลิปเก่ามีการตัดต่อเฟลไปช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่เป็นวิดีโอนะครับ ขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ What the ass is planning of some security เป็นภาพวิวหรือเปล่า เออจะ เอ๊ะดอกไม้ดอกไม้ เอาดอกไม้นั่นมา The flower petit face แกลลี่บอกว่าอยากให้เก็บรักษาดอกไม้ให้ดี ไม่เก็บไม่ให้ นี่นาย อะไรวะอ่านไม่ออก อย่ามาหัวเราะแถวนี้รู้ไหมมันร้อนเป็นนายนะ อ่ะ แป๊บนึงครับรอเสียงหูฟังหน่อย <laughs> มา โอ้โห What Laboratory room Laboratory ไม่เป็นรู อะไรอ่ะ What จะเบิ่ง Get this sound from the left hand อะไรซีโอ้โห อย่าเยอะอย่าเยอะ อะไรอ่ะ Put the is for must and high มัน No million those one what allow give me to be careful not to get up and be between them. Okay. Yep. What Maybe on the wall. Mr. Wick ที่กำแพง กดอะไรกัน เสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากข้างนอก Do not let me เอ้ยเอ้ย ไม่ใช่แอมหรอก เสียงอะไรวะ จะ เอาน้ำเหรอ เอาเขียนได้ เอ้ย อ้าวโอเค ออก มันจะรีไหมเนี่ย เอ้ยรี พุงรี อ้าว เนี่ย There's something on this ยายตา เอาไปไอ้นั่นแน่เลยแน่เลยแน่เลยเอาไปไงอ่ะ เอาไปให้ไอ้นั่นชัวร์ ไอ้ที่มันแสบตา ตามันแดง อ๋อเดี๋ยวก่อน อ่ะ ไปเรือ เงียบ <laughs> ตาใสเลยคอมเมอร์ เอ้าไปไหนอ่ะ อาจจะชี้ไว้ทางนั้นทำไม มีอะไรมีอะไร What the are you get when starting in space at the wall มีประตูเหรอ Which different corner down อู้ What does it there's some on the ground มีสิ่งมาอยู่ข้างบนพื้น มันเป็น กระจกเอ้ยลูกบอลที่เป็นแก้วเหมือนลูกแก้วฮะลูกแก้วสีแดง อะไรเงี้ยแต่เงี้ย ไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ The hole in the eye Golden the red gospel ไฟเอ้ยจะ เฮ้ย The writing on back on the fur behind the big tree. What that? อ้าว What? Why so far? เออจะอ้าว อ้าว อ้าว เออมาเรนฮัส ใครไม่เล่นไฟวะ ข้างหลังบิชชี บิชชี something gets and the มีสิ่งมาทีได้ไหม หรือแหวน แหวน มันแหวนนี่ แหวนแหวนแหวนเอาไปทำมือดิ ไอ้แหวนนี่ แหวนนี่ไปทำอะไรวะ อ๋อนี่เปล่า เนี่ยมือเจ้าสาวข้างซ้ายมันต้องมีแหวน มีแหวน อ่ะ อันนี้นิ้วชี้ นี่ ring finger นิ้วที่ใส่แหวน ชวบ เออจะ โอ้ มึง กูหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยขนลุกขนตูดลุก There's beautiful boss ให้ดอกไม้เป็นช่อ ไอ้นั่นอยากได้ดอกไม้มากใช่ไหม เอาไป เย้ดอกไม้ดอกไม้ เออดอกไม้มาเอามา ไม่ให้ดอกนี้เอานี่ไป นะ เออ yes ขอบคุณ โอเค โอ้อันนี้คือ ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลย คุณสามารถไปต่อไปได้ จะ play the door โอ้โห แป๊บ กูกลับไปเซฟก่อน เดี๋ยวมันจะมีประเด็นหรือเปล่าวะ แม่ง เก็บ อย่าทำให้กูรอ ตั้งอยู่ปะ เป็น Unbalance of the เดินคอม โอ้โอ้ย save save what เออ เห็นมีอะไรโผล่มานะ เอ้า สังเกตที่ตาฮะ อันนี้ตาปกตินะมันก็เลยมาทางนี้ แล้วมันก็ตาหายไป โอ้กูหลอนแล้วนะ กูหลอน โอ้โห Lady Red Lady Green Lady Yellow Lady Blue โอ้โหผลิตมาจากโรงงานเดียวกันนะเนี่ยมึงจะเยอะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยตัวจะผ่าน window นี่คือหน้าต่าง โอ้โหกี่ตัวไปวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหถ้าแม่งหล่นมานี่คือแบบไม่มีทางไปใช่ไหมโอ้ ย มีประตูอยู่ มี password ด้วย เอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นนะ ขอร้อง ไอ้แสงยินนะ อ่ะ เสียงมีภาพ ดูนะที่ตั้งกลางหน้า เสื้อ เฮ้ย power เปล่า5629เอ้ยแป๊บนึง มันเป็นภาพห้อยหัวมันน่าจะเป็น6295หรือเปล่า หรือเปล่าวะหรือเปล่าวะหรือเปล่าวะ เออ อะไร นะ6295 2เอ้ย2 2 2 2 9ใช่ไหม จะได้ มีเสียงอยู่ เอาอะไรอ่ะ แป๊บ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 ไอ้ทออู เสียงคนเสียงตกแตกใช่ไหมครับ อีเดดี้นั่นแน่เลยเนี่ยมันแปลกๆคือตรงเนี้ย เห็นได้ไหมเอ้ยได้ หมับ ไม่มีเสียงประตูเปิด อู้ เฮ้ยเอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ What's next เอ้ยมามันได้ไงวะ เอ้ยอู้หูเดี๋ยวกระตูด ล็อก แป๊บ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 ห้องนี้ห้องนี้ How many painting on the woman are there in the มีภาพว่าผู้หญิง Not happen ลายนับลายนับลายนับ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นรอ สามสี่ห้าโอ้โห มีสี่ตัว มีสี่ตัว สี่ตัวห้าตัว หกเจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 14อย่ามายุ่งกับกู14 14ใช่ไหม เย้ เข้าไป วัด อ๋อมีน้ำอยู่ไม่จะเป็นไม่จะเป็นเรื่องเต็มอยู่ You do not charge the display อย่าไปแตะอะไรพวกนี้หรือเปล่า มันจะ ทำความเสียหายกับและ คุณก็จะ ตัวอักษรหายไปไหน หนังสือ Wonderful Day ที่แกลเลอรี่มีอะไร คุณพาจีน so much playing over there before again อ่านไม่ออก โอ้โหอีนี่ เสียงที่มันได้ยินเหมือนจะรู้สึกว่าประตูนี้ปะ นี่ปะ นี่ไงไอ้มีกระจก เอ้ย ใคร ได้เสียงกระจกแตกอีกแล้ว มันเล่น อยู่เรื่อย โอ้ เอ้ยจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาไง เป็นยังไง What เอ้ยมันเข้ามาในห้องนี้ได้ไง เฮ้ย ฮีฮีฮี ไอ้สัสโอ้โหเย้ วัดอะไรเนี่ย เอ้ยอย่าเตะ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  อย่าเตะ อย่าเตะจะไปเตะเขาทำไมเนี่ย โอเคโอเค กลับบ้านแล้วเถอะ เอ้ยอย่าเตะเดี๋ยวกูเตะเอง โอ้มาอย่างนี้กูไม่กูหล่นเนี่ย เอ๊ะถ้าบอกแกได้เดี๋ยวว่าอย่าเตะเอาไปบอกอีกอย่าเตะ โอ้อู้ทำไมสีฟ้าคานเร็วอู้ save ก่อน save ล็อก ตรงไหนไม่ล็อกบ้างอะ ตรงไหนอินดี้อะ ล็อก คุณทำอะไรเนี่ย I don't want to die I don't want to die I don't want to die เนี่ย อืม อืม อืมโอ้โอ้เฮ้ยกุญแจอีสีเขียวไม่ซ่อนกุญแจไว้แน่เลยโอ้ยทำไมมันคานเร็วจัง มันคานเร็วเหรอ แบบใน movement something กับเกรคีเฮ้ยโอ้มึงดักหน้าหาพ่อมาเลยดักหน้าหาพ่อมาเลย save ก่อน save ก่อนไอ้สัตว์ดักหน้าโอ้ อ้าว แล้วพ่อแม่เราไปอยู่ข้างในได้ไง อะ อะ บอกไง เราเป็น รู้ไหมฮะ อะไรอีก อ๋อสองคนนั้นเป็นพ่อกับแม่ของเธอเหรอ อืม อืมอืมจิกจิกจิก อืม วัด แปลไม่ออกอ่ะถ้าผมแปลออกนี่รู้สึกว่าอ่ะนั่งได้ โอเค เป็นไรดู เหมือนมันจะ ขยับได้นะ กระจกนี้มีประเด็นหรือเปล่า ถ้าขยับไปทางซ้ายกระจกก็จะมองกระจกได้ถ้าทางขวาเราจะมองกระจกไม่ได้ แป๊บ ไอตอนที่เราเจอกับอี ตอนที่เจอแกลลี่เราไปตรงกระจก แม่งออกมาจากกระจกมันกูเอาไว้ตรง แต่กระจกมีประเด็นเอาไปทางซ้ายกัน ก็ is step back เอาลงไปบิ๊กลงไปอีฟ เย่ อ้าว เจาะประตูเปิดไม่ได้ ชิป อะไรเสียงเหมือนคนเขาประตูข้างนอก เฮ้ยมึงอย่าทำให้กูร้อนเฮ้ยมีเสียงนอกนิดอิฟ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทะลึ่งกับกูได้ไหม กินนั่งโซฟาไม่อู้หู มึงมายังไงไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้ามึงจะมาโอ้โอ้โอ้ไอ้ทางนั้นทางเปล่าออกทางนั้นเปล่าออกทางนั้นเปล่าอู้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 เออ Game over. โอเคโอเคเราพอเข้าใจละ ปรากฏรัวรัว อ้าวแล้วประตูจะล็อก โอเคเราจะเสียงเคาะประตูด้านนอก แล้วก็ต้องเลื่อนเอาเลื่อนไม่ได้ชิป เราต้องออกไปทางรูที่มันเข้ามาแน่เลย ไม่จะสา มึงอู้หู มา โอเคโอเคออกไป จี้มาทางครอบครัว family มึงจะมาทำอะไรกันตั้งเยอะตั้งแยะเป็น family เลยมึงมากันทั้งครอบครัว family ของมึงเลยมึงจะมาอย่ายุ่งกับกู โอ้โหมึงมาทางครอบครัวทั้งห้องมึงมากันทั้งห้องแบบนี้แม่กูจะหลบเลยใช่ไหมไอ้สลัดผักเพชรเอื้อ นั่งครับ เสียดายเอ้ยแป๊บนึง โซฟานี้เหมือนเจอตอน part แรกนะไอ้ตรง ที่จุดโชว์ กดรัวรัว รัว แล้วต้องแน่มาปิด ทางขวา โอเค แง่ เรียบร้อย แง่ อ่ะ โอเคประตูจะเปิดไม่ได้ ไอ้เสียจอยขออภัยนะครับ แล้วจะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ มันให้ตัวมาไม่ได้หรอกแก อู้มาทางใต้ดิน อู้อู้หู อู้หู family ของมึง family กูตายบ่อยไปไหมเนี่ย เอ้ย ไง ออกแป๊บ ไปฮิวก่อน หัวใจเหลือแค่3 ใช้ได้ save แล้วก็นั่งโซฟา แล้วก็ลุก แล้วก็ปิดหน้าต่าง ความปลอดภัย ของชีวิตและทรัพย์สิน รัวๆรัวๆย้ำๆ ในตัวเรามีอะไรบ้างเนี่ย ใช้ได้ แล้วประตูก็จะเปิดไม่หรอก คุยตรงนี้กันรอแบบเนี้ย มีเสียงอยู่ข้างนอก มันไม่ใช่เวลาที่มันจะนั่งกันตอนนี้ ไงกูจะนั่ง มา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 กูดักกูดัก family มาทาง family ทำไมสีอู้อู้อย่าดักอย่าดักอู้ อือหืออย่าดักอย่าดัก อย่าดักผีจะดักยาโอ้โหกังอู้หู รู้สึกเซ็กซี่ที่ลองจู เอ้ยมีความ ไม่เห็นเว้ย อู้โทรศัพท์มาโทรศัพท์มาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาโทรศัพท์ please now อู้เดินเข้าไป โอ้โอ้ fucking fucking อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว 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 อ้าวโทรศัพท์มาสักครู่ สักครู่หนึ่งจะได้ แป๊บเหนื่อยเหนื่อย โอ้ควรที่จะมันไกลไปไหมคิดว่า เอาละไปกันต่ออ้าว อ้าว ไปกันต่ออีกอ้าวอีฟ อีฟ อ้าว Are you okay? อ้าวอีฟ พูดกับฉันหน่อยและอ้าวอีฟอีฟ เฮ้ย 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 ที่นี่มันที่ไหน ใต้เป็นหรือเป็นความฝัน อ้าวประตูเปิดไม่ได้ อ้าวไปแล้ว วิ่ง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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยประตูเปิดไม่ออกอ้า อ่า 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 สวัสดีตอนเช้านะอีฟ เป็นไงบ้าง สบายดีไม่ค่อยดีฉันฝันร้าย เราควรจะบอกความจริงกับแกรี่ไปนะ เซลล์ อันเซส จุดจุดจุด อีฟ ช่วย ดูในเสื้อโค้ทฉันทีดิ เจอ ลูกกวาดอุ้ยเพลงโคตรบิวอะ เธอสามารถกินมันได้นะ ถ้าจะ เราจะพานี่ก่อนที่จะออกไปครั้งนี้ก็บอกนะ ไอ้ย่ายังรอ เก็บเก็บเก็บ โอ้โค้ชขอบคุณนะอิฟ มีน้ำยิวกันเลย วัด อันไตต้นไม่มีชื่อเรื่อง อะไรอันเจริ อ๋อเป็นกฎในการใช้ ห้องนี่ปะ ห้ามเอาอาหารมากินหรือว่าดื่มพวกอาหาร โฟโต้ห้ามถ่ายภาพ ห้ามแตะต้องห้ามปากกาห้ามเขียนห้ามออกจากที่นี่อ้าว โอเคนะครับสวัสดีก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมาหลอนกันต่อไป แต่ก็จาก ที่กันมาตอนนี้รู้สึกว่าแกนดี้มันคิดอะไรกับอิฟหรือเปล่าว่า ถามแบบ take care คอยดูแล โอเคครับเดี๋ยวทำให้เกมแท้แอกอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคเกมแท้ก็มีขายนะครับ juropie.com นะครับข่าวสารเกมก็มีนะครับ ติดตามกันได้ อย่าลืมกดไลค์ and subscribe นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับจงหลอนต่อไป เจสัมผัสได้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันใน part หน้าแล้วก็มาหลอนกันต่อไป นะครับ if you know this art workshop โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันใน part หน้านะครับ